สิว่าแล้วโอกาสที่ว่าจะได้รับแบบนี้มันน้อยเนาะ
ยาก
น้อย
แม่น
น้อยแฮง
น้อยยากที่สุดแหละ
ถามอยู่นะ
เออ
แม่น
ว่ามีคนมาแจกจ่ายนั่นนี่อยู่บ่บ่มีเพิ่น
เอ
คือสิบ่มีดอกเนาะ
อกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC ที่น่าฮักกันเบิดสู่ผู้สู่คนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพบพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่บ้านแม่น้องมวยเนาะ มามื้อนี้เนาะก็ได้มาพบมาพ้อ ทีมงาน เอ้ยบุญหรือว่าบ่ตูนเนาะพอดีว่าทางเพิ่นนี่ก็เพิ่นจะกลับจากแต่เหนือเนาะก็เลยมื้อนี้สิเข้าไปเยี่ยมยาม ถามข่าวเพิ่นก่อนว่าเป็นแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าได้เบิ่งแต่ในคลิปก็โอ้ถือว่าหนักหน่วงน่วงในอยู่ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปถามความรู้สึกเพิ่น โดย พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะมาทักทายสบายดีทางนี้ก่อนสบายดีเด้อ
เอาซื้อของต้อน
เอา
ของฝาก
ของฝากเด้
ของฝากบ่นะ
ของฝากเพิ่นได้ของฝากนี่
อุ้ยขอมุกขอบใจเด้อบ่ตูนเลย
ขอบใจหลายๆเลยเนาะสมมุติเนาะ
โอ้ยสบายดีพี่น้องเอ้ย
จักแม่นบ่แม่น
ของฝากมาจากชาวเหนือวะนี่
อีหยังบ่ตูนน่ะ
เอามาแต่เหนือผู้ได้เช
ขอบใจหลายๆเด้
ตัว
โปนผู้
อ
ว้าเอามาพี่เดี๋ยวก็บ่ทานนะข่อยก็อยากต้อนอยากเบิ่งนำได้ข่อยผู้สบายดีเด้อทางอ้ายเนาะโดยฮะ
หมูป่าสมหมูป่า โดยสมหมูป่า
เอาเลย
สมหมูให้ อ๋อโดย
คักโพดใด
เอา บ่เป็นตาลองแท้บ่ทาศพ
เนาะ
เอา
หมูป่าเบิ่งดูฮะเฮ็ดให้ข่อยลุกมาแล้วแท้นี่
อันนี้ก็ชิ้นหมูป่า
เอา
เอา
เป็น
<laughs> จักแม่นบ่แม่น
กินได้แซ่บๆสมมุตินี่
อยู่ป่าเนาะ
ให้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ว่าได้ซะ เอาอยากกินเอาโลดใด
โดยโดย
เอา
มีข้าวเหนียวบ่ต้อยโลดใดเนาะลุงเนาะ
ข้าวเหนียวบ่มี
ตัวพ่อแม่
ตอน
ตอนเที่ยง
พี่น้องเอ้ย
มีข้าวเหนียวเลยแม่นโอเค
ของ
เอา
สมมุติเลย
ฝากบ่นี่น่ะ
ของฝากของต้อนได
ชาวเหนือบ่
สาวเหนือ
รอยังซะบ่ทาอย่ารอช้าได้เอาเด้อแม่
สาวเหนือเอาให้
บ่ทันมาได้
อยากกินโลดใด
เอาเบิดนี่ให้เบิดเลยบ่นี่
เนาะ
เอาโลดใด
เอาบ่
เอา
สมมุติ
ไอ้
เว้าบ่ได้ยากได
เอาน้ำอยู่บ่
ว่าเอาแล้วเนาะ
เว้าเรื่องกินนี่ติ
กับเอาแล้วก็มีบ่ข้าวเหนียวนะ
โอ้
มีบ่
ไปหาซื้อแล้วข้าวเหนียว
เอาบ่
เจ้า
เที่ยงเนาะ
บ่ เจ้าคิดบ่ความรู้สึกบ่ตูนตอนนี้ว่าโอ
โดย
ย่างไปอัน
้ยว่ามาผิดหรือมาถูกเนาะว่า
เพิ่นสิซื้อมาฝาก โอ้ยเพิ่นเอามาฝากเจ้าเลย
โอ้ยว่า
โอ
ทางนี้
มา
้ย
ลัดก่อนเลยนี่
ฝากพุ่นก็
เออ
โดยโดย
แม่นฝากพี่ก็แม่นเนาะ
โอ
เป็นหยัง
้
บ่
ให้บ่ตูนเอาไปฝากเพิ่นเนาะโดย
แม่น
เอาเป็นมื้อหน้ามื้อในซะเฮาเนาะ
โอ้
แม่น
โอ้
โอ
แม่น
ย
โดย้โดย
เนาะ
เอาข่อยกำลังอุ่นมุกอุ่นใจได้พวกมันน่ะว่าสิได้ชิมของมาแต่เหนือเอาตา
ไปทางใดมาทางใดบาดนี้ บ่ เอา ครับ
ยเนาะ
ว่าแล้วก็บ่ได้มาแต่เหนือหรอกนี่ละมาเอากลางเรือนทางนี่แหละลุงเอ้ย
แวะอยู่นี่แหละติโอ้
เหนือข้างทาง
อยู่ใกล้ๆนี่ละ
โอ
ไปพุ่น
ของมาแต่เหนือดีนะ
้ โอ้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 
บ่ได้นั่นได้ลุงเอ้ยมาก็ บ่ได้ซื้อหยังมาซ้ำข่อย
บ่
โอ
ก็ได้
ว่าแล้ว
้
ว่าสิแวะ
ครับไปเวียกเนาะ
ไปเวี
ไปเวี
เป็นจัง
ยกแหน่
ยกบ่แม่นสิว่าไปอันนั้น
ไดไปพุ่นน่ะคือว่าเบิ่งแต่ในคลิปเนาะก็ติดตามคลิปเพิ่นอยู่
บ่
คือว่านุ่งสิ้นนุ่งแพรไปนำบ่นะ
ใจได้ เฮ็ดได้ซะเว้าก็คือในคลิปมันแหละ
เออ
มันอันนี้ที่นุ่งสิ้นนี่พ่อเป็นไปไหน
ย่านผี
เอา
ย่านผีแม่ก็ไม่
โอ
เอาคือมีแต่ย้านเจ้าผู้เดียวแท้
้
เอาทีแรกนั่น สิ้นแต้มหรือว่าสิ้นตากระรอกพื้นนั่นน่ะ
เออ
บ่เตียงเบิดในทีมงานเนาะ
เปลี่ยนกันดุ้ง
เออ
เบิดในทีมงานน่ะมีบ่จันผู้เดียวที่เพิ่นย้านผีอะนะ
มุน
โอ้
แล้วมีผืนเดียว
โน
แล้วบัดนี้เรื่องของเรื่องน่ะ กางเต็นท์กันไปเบิดแหละไล่กันเรียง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 
เออ
รถก็คั่นไว้ซี่แหละ อันนี้ของบ่เสียงนี่ก็ของข่อยยับมาของบ่บุญสารวันบ่จันอยู่ทางกลางอยู่กลางก็ยังอยากได้ชิ้นอยู่ว่ะ
เออ
เออ
ย่านเด้
เออ
ไว้เด้
โอ้
คำจังซั่นเนี่ยข่อยโจมเต้นเข้าไปกลางบ่ได้เจ้าอยู่ขอบเลยว่ะ
เออ
เออ
เฮ้ยว่าฉันกลัวฉันน่ะมาแลกกันว่ะข่อยก็ย่านคือกันว่ะ
โอ้ โอ
เพิ่น้ได้เสียสละสิ้น
เพิ่นเลยเสียสละให้ผู้อยู่ขอบ
เสียสละให้ผู้อยู่
โอ
โอ
ขอบ้ ข่อยก็จำใจข่อยก็ได้
้ เพิ่นเสียสละนี่ดิ
คนอยู่ขอบ
เสียสละ
โอ
ถ้า
เนาะ
เลยจ้ะ
บ่ตูน้เพิ่นอยู่
โอ้
ข่อยเบิ่งบ่คักนะบ่ทาข้อยว่าเอ้ายายมาแต่ไสวะ
จำใจข่อยก็ได้
โอ้
แนมเบิ่งที่แรกข่อยเบิ่งตีนสิ้นกับซุเพิ่นนั่งอะนะ
ว่าไงว่าสิ้นก็มีผืนเดียวนะเนาะ
มีผืนเดียว
โอ
โอ้
ยเนาะ
จำใจข่อยก็ได้
สิ้นก็หาแถวนั้นมาแถวเอาน้ำนั่นจักบ่กินน่ะซื้อไปบ่
ชื่ออยู่ชื่อโบสอยู่
ชื่ออยู่
ยันมาหาแถวนั้น
ชื่ออยู่
เดี๋ยวเขาพลาดไว้แถวนั้น
ช่างลมแท้มาลมแท้บาด
โตพี่ยังอันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะ
หันเดเห็นเดว่าเรื่องแม่กะหมายเลยเนาะ
เนาะมันน่ะสิประมาณนี้แหละ
ได้ยินแล้ว
ว่าเรื่องนี้รถมาลมมาแห้งรถเนาะ
เนาะ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มีแต่ผู้เอ้ยขึ้นนี่แหละก็เลย
อืม
ห่วยก็อุ่นอยู่นะ
อืม
สิ้นคุ้มตีนไว้ก็นอน หักน้ำหมอกป๊อโต
เนาะ
แฮงบ่
เย็นจะจ้อย
บ่ตูนนอนผู้เดียวบ่น่ะ
อืม
เขาเต้นไปเต้นมันเลยว่า
อ๋อไปมัน
โอ
ไทย้
บ่เลยยันว่าเป็นคู่เป็นคู่นะบ่
บ่มีไผพันธุ์ดีแน่บ่
บ่ได้ ฮะ
อ๋อ
พันธุ์ดีหยังอยู่บ่ไปนอนถิ่นเพิ่นน่ะนะ
แม่นนะนอนอยู่ซั่นเนาะช่วงสิแม่น
เออ
ช่วงสิฟันเห็นเลขเห็นเบอร์แท้บ่
มันนอนกึ่งหลับกึ่งตื่นในดง้
โอ แบบ
โอ้
โอ้แบบไอ้นอนบ่เจ็บปานใดนะเนาะ
บ่เจ็บปานใดก็เลยพันมันบ่ได้ยังบ่ได้อยู่
ย่าน ย่านเนาะย่านเนาะ
อืมโอ
ย่านแบบ
โอ้มันก็เนาะนอนบ่แม่นบ้าน
้
หน่ง
เจ้าของนี่คือึ
โดย
มามันแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
ก็ แม่นแม่น
อยู่
ก็ตาม
นอน
ในป่าในเขา
ป่าแหล้วเนาะเบิ่งน่ะเนาะ
อยู่
มัน
ตาม
ภูบ่ตูน
แม่น
อ
นอนอยู่เทิงภูเลืย
ม
เย็นบ่บ่ตูนอากาศ
บ่ได้เว้า
อื
ช่วยๆ
ม
ข้อยคิดฮอดฮอดผ้าห่มประตูอยู่บ่นอน
อากาศดี นอนอยู่
โอ้ตัวนี้ก็สิคิดอยู่หั่นแหละเนาะ
เอ้าเฮ็ดได้ซะ
เออ
คืนบ่
เออ
มาตูนนอนอยู่เทิงภู
ไป
<coughs> ไปเห็นบ่
โดย
จักคืนก็ไป
นอนอยู่ในเทิงภูนั่นไปขึ้นไปมื้อแรกน่ะมันยังบ่ได้เฮ็ดหยังดอก
อ
พอืดีหาเพราะว่าเราขึ้นไปมันก็อันนั้นแหละนะไปฮอดแล้วก็
ม
ค่ำแล้วเนาะไป
หาหม้องอยู่หม้องเช้าก่อนนะเนาะ
หาหม้องอยู่หม้องเช่า
โอ้โอ้ๆ
พักโรงแรมคืนหนึ่งตื่นมื้อเช้าแล้วก็ออกเดินทางเลยบัดนี้
โดย
อื
อืม
เพื่อจะเข้าฮอดหมู่บ้านนั่นก็เพื่อจะแจกจ่ายนั่นก็
ม
โดย
ค่ำแล้ว
โอ
จนครับมี
น้อนป่ามื้อนั้นก็ได้คืนหนึ่งนะพอดี
โดย มีบ้านบ่บ่ตูนอยู่เทิงพุ่นกะ
มีคือกันอยู่ในหุบภูหุบเขานะ
อยู่เทิงภูน่ะ
โอ
แม่น
อ้าว
้
ไป
ข้อยเบิ่งหาก็เป็นตาม่วนอยู่เนาะ
ม่วนน่ะนะคำไปบ่เฮาบ่นั่นอย่างไรก็ม่วน
เออ
โดย
อยู่เนาะ
อืมคันไป
แม่น
หนทางหนหยังก็ไปได้
แบบเป็นคบเป็นแก๊งจั่งซี้เนาะ
ไป
ปกติ
คักอยู่
บ่ตูน
หนทางนั่นบ่
ค่ำใส่ก็นอนหั่น
บ่ต้องห่วง
อืม
มันก็โอ้อยากยากอยู่หน่อยนึง
ถามยามฝนนี่บ่ต้องเข้าเด้
โอ้ เออ
บ่ใกล้ก็ได้ยามฝนน่ะ
ยามฝนนี่
โอ
เข้ายากเนาะ
้ โดย
ยามแล้งนี่ยังไคอยู่หน่อยนึง
โอ
อัน้นี้ยังเข้ายังบ่ทันได้ฮอด บ้านนั้นซ้ำ
อืม
พอดีว่ามันนี่ละเครื่องของเฮาแหน่แล้วก็
อืม
คำเว้าง่ายๆคำเข้าไปในพุ่นนั่นคือตัดโลกภายนอกเลยนะ
โอ้บ่มีหยังเลย
บ่มีหยังเลย
บ่มีสัญญาณ
โอ
บ่มีรถ
คือบ่มี
อันนี้
้
หยังเลย
กากบาทเลย
เออ
โอ
แนวนั้น้
เนาะ
เป็นไฟเป็นพื้นอย่างเรียบร้อยเนาะ
โดย
บ่ต้องถามถึง
บ่ตูน โดย
อืม
คิดเบิ่งสัญญาณยังบ่มีน่ะ
คิดว่าทางเราบ่มีดอกไปพู้นเพิ่นแฮ่งกว่าเราเนาะ
เฮาย้านว่าอยู่เทิง
ยังหนัก
โอ
นำภูสูงอะคือเก่าเนาะบ่ตูนเนาะบ่
้
ถ้าว่าขึ้น
มีคือเก่า
จูงก็
ถ้าว่าขึ้นภูสูงดีนั่นมีเป็นบางจุด
โอ
ยอด้ภูนี่เด้
โอ
ว้าโต
ขึ้น้ไปเทิงสุดเลยแนมไปนี่เห็นเบิดทิศ
อื
นั่นน่ะ
รถนี่ก็เกี่ยวเลยเนาะเกี่ยวขึ้นเกี่ยวลงเนาะ
ม
ขึ้น
โดย
ลงภูขึ้นภูนั่นแหล้ว
มันก็มีทางขึ้นอยู่เนาะ
มีแบบ
อืม
พวกจีนเพิ่นนะชาวจีนเพิ่นที่ว่าเพิ่นปลูกไม้มิกจังซี่นะ
โอ้
เนาะก็ตามเส้นทางเพิ่นนั่นนะไป
แบบทางรถ เส้นทางรถเพิ่น
โดย
เออ
อ้าวดีแล้วเนาะก็ถือว่าเพิ่นมาเมื่อคืนนี้บ่
โดย
โอ้ก็ถือว่า
มาฮอดเมื่อคืนนี้
ปลอดภัยเบิดซุผู้ซุคนเนาะ
มา
แม่นแม่น
ปลอดภัยเบิดเนาะ
โดยเอาๆ
ปลอดภัยเบิดทุกผู้
มาแวะ
ซะเนาะก็
สู่คน
อยู่
โดย
คันของบ่เตียงเพิ่นบ่
แม่นรถข้อยจอดไว้อ้ยู่หั่น
โอ
ถ้าเบิ่งคืนนี้เพิ่น
โอ้
อืม
คือสิมาเลิกเติบเนาะ
เด็กเติบเด็กเติบ
แต่เก่านี่เพิ่นมานี่เฮารู้จักแล้วเนาะสมมุติเนาะ
โอ้ สอนหัวเมื่อบ่
แม่เสียงแซวๆแม่เพิ่นมา
<laughs> เด็กเติบ
เอออื
แหละ
เพราะว่า
มโดย
โดย
ขากลับลงมาก็ ไป เข้าไปบ้านจังนะ ข้อยก็จำบ่ได้ล่ะ เลย เซโปนลงมาหน่อยหนึงเลยตลาดเซโปนลงมาหน่อยหนึง
อืม
อืม
แล้วพอดีโอ้ยเข้าไปหมู่บ้านนั่นก็แบบ อันนั้นอยู่กันดารคือกัน
โอ
หมู่บ้านนั่นก็รอบหน้าก็
้
โดย
สิขึ้นไปเยี่ยมยามเพิ่นอีกอยู่ มีเครื่องมีของก็สิไปแจกเพิ่นอีกอยู่
แถวนั้นนี่
อืม
มีแต่ตำข้าวเนาะบ่ตุนเนาะ
อันนั้นถ้าแบบว่าไปหาบ้านหยังบ่ตูน
ฮะ
บ้านหยังแต่ว่ารู้อยู่แล้วว่าเป็นเมืองเซโปนเนาะแต่เป็นหมู่บ้านหยัง
แต่เป็นหมู่บ้านน่ะนะเนาะ
อาแม่นเป็นบ้านหยัง
ชื่อบ้านบ่มีจ้ำ
ชื่อหมู่บ้านเพิ่นน่ะนะ
ชื่อหมู่บ้านนั่นนะ
เออ
มีอยู่บ่
มันก็มีบ้านนั่นบ้านนี่ ติดป้ายไว้อยู่
อืม
เข้าไปในผู้ มันปัด
อืม
จังใดล่ะเราก็บ่ค่อยจำแน่พอปานใด
อืมไปหลายหมู่บ้าน
โอ้
<laughs> หลาย
หมู่บ้านหนึ่งนี่
เนาะคันที่ว่าก็เป็นหลายหมู่บ้านพ่อแม่
หมู่บ้านหลายหมู่บ้าน
ประมาณ 19หลังคาเนาะบ่ตูนประมาณนี้บ่
พี่น้องเอ้ย
14ก็มี
อืม
14ก็ยังเป็นหมู่บ้านเนาะ
14 หลังคา
โอ
แม่น้ 20ก็มีหั้นนะ
14 ก็มี
เนาะ
คำบ้านเฮานี่ทุ่งนาพุ่นเด้
แม่น
เออ
ว่า
ประมาณนั้น
14 เนาะ
แม่
แหล้ว
เอ้า
นๆๆๆ
บ่แม่นเนาะหมู่บ้าน
<laughs> หน่อย
โอ้
14เนาะอ้าย
เนาะ 14 หลังคา
14 หลังคาสิได้หยัง
แม่น
แม่นสิได้ยัง14
อืม
นับก็
หลังคา
ยายๆกันไปแล้วเนาะ
นี่ก็อยากฮอดอยู่เด้นี่
ย้ายกันไปแ
เอ
เออนี่
ม่น
อ
บ่ได้หลายดอก
แม่นบ่
เออๆ
แม่น ก็เป็นตาสงสารเพิ่นอยู่เนาะ
อืมเพราะว่าเบิ่งในคลิปก็ตาดูโตนอยู่เนาะ
แม่น
เพิ่นขึ้นไปเนาะโอ๊ยเพิ่นเห็นซุมเขา
เพราะว่า อืม
บ่ตูนนี่เพิ่นก็สิดีใจแล้ว
โดยผู้ให้เราก็ดีใจ
แม่นๆก็
อืม
ได้เพราะว่า
แม่น
แม่นๆๆ
แม่น
เข้าของที่เพิ่นบ่เคย
อืม
เพิ่นบ่เคยได้รับกันเนาะเพิ่นก็
ได้
อืม
ดีใจได้ผู้นั้นก็แม่น
บ่เคยได้รับเลยลูกแม่น
คันสิว่าแล้วโอกาสที่ว่าจะได้รับแบบนี้มันน้อยเนาะ
ยาก
น้อย
แม่น
น้อยแรง
น้อยยากที่สุดแหละ
ถามแล้วนะ
เออ
แม่น
ว่ามีคนมาแจกจ่ายนั่นนี่อยู่บ่บ่มีเพิ่น
เอ
คือสิบ่มีดอกเนาะ
บ่เคยได้ว่าซั่นนั่นน่ะ
อ
แม่นๆ
เพราะว่าเห็นเพิ่นได้รับของก็โอ้ดีมุกดีใจเนาะสะอื้นตื้นตัน
หมู่บ้าน
แม
ใจหลาย
โดย
่นๆ
อ
แม่นนั่นแหละ
เราก็ดีใจเนาะสามก
า โดยก็ดีแล้วเนาะเพราะว่าทางอ้ายเพิ่นก็ไปฮอดยอดถึงอยู่พู้นเนาะ
อืมโดย
โดย
อ่า
เรือนนี่บ่มีแต่ส่วนหลายมีแต่กับพระเนาะบ่ตูนเนาะ
<coughs> แม่น
ไม่คือบ้านเฮาแหละเนาะ
พระ
หลังน้อยๆกอบๆแกลบๆเลยเนาะ
ซับๆๆแม่นบ่
ไม่โอ้ยก็กินแล้วคือจังซี่แล้วนี่
เออ
อืม
แต่ที่นั่นนี่อันนี้
โอ
ซับๆแลบๆ
ยังว่า
ยัง
เนาะ
นั่นอ้ยู่นี่
ดีเด้นี่
อันนี้ยังดูดีเด้มันมีสังกะสีนี่
อันนี้ยังดีอยู่มีฝา
โอ้
แม่นบ่
กระจาดมีสังกะสีนี่ยังถือว่าโอเคอยู่นี่
เออ ยังถือว่าดี
โอ้
แม่นไประดับหนึงนี่พุ่นยังหนักอยู่พุ่น
อื
เป็นหนักหนัก
หญ้า
ม
นี่เลย
หญ้าบ่
หญ้าบางเทื่อแบบ
เป็นหญ้า
มุงหญ้า
กระจาดเรื่องห้างบ่เยกบ่ยากไปขาด
ขาด
เออ <chuckles>
เบิดนะ
โอ้
ประมาณนั้น มัน
เนาะ
บ่อยากคิดเวลายามอากาศหนาว
ลำบากอยู่
โอ
เนาะบัดนี้อยู่เทิงภูเทิงผา
้
เย็นจ้อย
หั้นนะ
แม่นๆๆเย็น้
โอ เนาะ
ๆเย็นครับ
แม่น
แม่น
จะเข้าไปอยู่หมู่บ้านหนึ่งก็ยังคุยๆกันอยู่กับ
อืม
โอ้
ทีมงานนี่แหละแต่ว่าถ้าว่าเขาฮอดจอดถึงเข้าไปหั่นน่ะยังคัก
โดย
อ
ลุงเอ้ยเข้าไปืนั่น
ม
แบบ หุบเขาอ้อมไปเลยนะ
โอ้
แล้วก็หมู่บ้านอยู่กลางบ่ย้อนก็ประมาณ10ปลายหลังคาเรือน
อืม
แบบว่า มีร้านขงร้านค้าอยู่บ่
ร้านค้าบ่รู้จัก
เพิ่นคือบ่เอามาโฮมกันเนาะอ้ายเนาะ
บ่มีบ่
บ่มี
บ่มีเลย
มันหลายมันไกลมันจะมันแบบอันนั้นกัน
แม้แต่ร้านค้ายังบ่รู้จัก
โอ
อะนะ
คิดว่า
้ จักส่ำใดเนาะร้านค้าก็ยังบ่รู้จัก
ลำบากอยู่ แม่น
เป็นเกลือปลาแดกแป้งนัวเด้ซะเพิ่นบ่ได้อันนั้นบ่เนาะ
จักโลกภายนอก คำว่าเพิ่นว่าไปก็แบบ
เพิ่นก็กินคือกันบ่เกือบปานใดแป้งนัวเรานี่
กินก็สิยันแบบคือพ่อแม่เฮาตะกี้เนาะได้กินแต่เกลือ
ล
อืมอื
นะตะกี้แบบ
ำไปที่จังซี่
ม
ว่า
นะ
ย้านแม่น
โดย
แบบว่าผู้มีหยังแน่หน่อยหนึ่งก็แบบบางเทื่อก็มีฝากกันไปซื้อ จังซี่นะบางเทื่อก็ได้
โอ
บ่เพิ่นว่าไป้ซื้อแป้งนัวก็สิเป็นเครื่องมือพุ่นแหละเนาะ
บางเทื่อ พุ่นแหละ
<chuckles>
เพื่อสิเข้า
โดย
<coughs> จักเรื่อยได้
เมืองเด้ แม่น
อืม
แต่รู้ตนเพิ่นอยู่
อืมแต่อยู่พู้นนี่คือสิแบบว่าวิถีเพิ่นนี่คือสิแบบชาวไร่ชาวสวนไปเนาะเบิ่ง
แม่นๆ
แบบ
นี่เนาะ
นั้นแหละแ
แต่แนวนั้นแหละ
อืม
บบ
รถไถรถจักรเพิ่นนี่คือสิมีอยู่บ่
รุ่นข้าวพ่อข้าวแม่เฮาแต่ 20
อ
บ่ตูนเจ้าเห็นอยู่บ่
ปีขึ้นหลังพุ่นแหละเบิ่งน่ะ
ื
มีอยู่บ่รถไถรถจักรเพิ่นนี่
ม
รถ
มีอยู่บ่
โอ้ยรถไถบ่ต้องว่าถึงรถไถ
บ่มี
บ่มี
บ่มีบ่
แบบว่า
มะเร็งเข้าบ่ฮอดลุงเฮิมว่าอยู่
เออ
อืม
โอ
แม่น้
แต่เขาบ่ตูนเขาฮอดว่า
แม่น
โดย
โอ้
<laughs> อันนี้แหละ
คิดเบิ่งแล้วพวกมะเร็งเข้าบ่ฮอด
ยังดีเด้อันทางรถไปฮอดเนาะ
โดย
แม่น
จุดหมายปลายทางหั้นนะ โอ้ยังดีอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
บุญยังฮอดยังถึงอยู่เดะนี่เนาะ
แม่น
แม่น
แม่นๆ
อา
แม่น แต่รู้ตนอยู่ เห็น
อืม
อืม
อะไรก็ได้เนาะแต่ว่ามีหลายก็ห่วยเพราะอยากช่วยหลายอยู่
แม่น
<chuckles>
ให้แล้วมันอิ่มอกอิ่มใจเด้อลุง
เ
ดีเด้
แม่นเพราะว่า
ห็นเพิ่นก็ดีใจนะเนาะเพิ่นได้แล้วเพิ่นก็
เห็นเพิ่นได้ครับ แม่น
อืม
ดีใจเฮาก็
บางหมู่บ้านน่ะย้านเอาซับ
แม่น
<chuckles>
เอาดีเด้บ่เคยเห็นบ่
อ้าวเพิ่นบ่เคยเห็น
บ่เคย
เคยพ้อ
เด้
เห็นใช่
บ่เคยเห็น
อา
บ่เคยเห็นบางเทื่อทั้ง
บัดนี้บัดสามมุก มีแต่รถใหญ่เนาะ
ได้ยินแต่ว่า
ทีมงานเนาะ
ตามหลังกัน
รถจักแบบใดรถ
โอ
แม่น
เนาะบาง้เทื่อก็แบบนี้ก็มีได้แม่น
โอ้
ทางทีมงานเนาะ
บ่
แม่นๆ
เออ
เข้าไป3-4คันของเต็มรถบัดบ่เคยเห็นบ่เค
แม่นบ่เคยแบบนี้ได้เห็นแบบนี้
ยเห็นแบบซี้แล้วก็บ่เคยได้อะนะ
อืมๆ อืม
แล้วเอิ้นจนเอิ้นมาเอามาพี่นะมาพี่เอามานำแม่
<chuckles>
เออ
อยากแล่นปั๊บมาก็มี
เฉยอยู่
เออ <laughs>
เอ อ
อันแต่เพิ่นก็เว้าลาวเฮานี่บ่ว่าติ
แบบว่าเพิ่นเออๆเพิ่นเข้าใจอยู่บ่
อยากสื่อสารกันยากแน่หน่อยหนึงตัวนี้
โอ
มีลามบ่มีลามแปลบ่เหรอ
้
ว่าแล้วหมุนไปนี่แหละ
ใช้แบบ
เออ
ใช้
ปะทะกันแบบนั้นเลยนี่แหละเนาะ
ทั้งมือทั้งตีนไปนำแหล้วเนาะ
ใช้บริสุทธิ์ส่วนตัวไปมันนี่แหละ
<laughs> เออ
ความสามารถโดยเฉพาะ
อาๆๆๆ
แม่น ก็มีเป็นบางคนน้อยนักดอก
อื ม
โอ้
ผู้เพิ่นสิเว้าลาวเฮาได้
แต่เบิ่งนี่คันผู้เฒ่าอีหลีนี่น่าจะรู้อยู่เนาะ
สิ พอฮู้เนาะ
โดย
แต่ว่า
แม่น
เออ
รุ่นหลังๆนี่ก็คือสิบ่ฮู้นั่นแหละ
คือสิบ่ปานใด
โรงหำโรงเรียนนี่คือสิแล้วเลยเนาะบ่ตูนเนาะมีบ่
ยาก โอ้ยคำกันลานแฮงก็บ่มีหยังเลย
บ่มีหยังเลย
โอ
อย่าไปว่า
บ่ต้อง
้
ถึงเลยแหละตัวนั้นเนาะ
เว้าถึง แม่น
ยามว่าแบบของเราก็แหละโรงเรียนน้อยๆมันแนวน่ะก็บ่มีเลยเนาะ
โดย อื
บ่มี
มโอ้ยตาดูโตนเพิ่นเนาะ
นอกจากว่าแบบว่าหมู่บ้าน
นั่นกันเองแต่งตั้งกันเอง
กันแม่นอยู่ใน
อืม
บริเวณแบบว่าใกล้ความเจริญแหน่หน่อยหนึ่งซี้นะตุ
เออ
อ
ประมาณนั้นก็พอมี
ืมอืมๆ
หั้นนะเป็นบางหมู่บ้านเข้าไปคือเอาง่ายคือนี่ล่ะทางเส้นเข้ามานี่ลงสวรรค์ทางเข้ามาแล้วก็เป็นหมู่บ้านซี้ก็มีอยู่
อืม
อืม
แบบมันใกล้แน่ตัวนี้เนาะมันใกล้
มันใกล้แหน่ใกล้ในเมืองสิว่า
โดย
แม่นใกล้เมืองใกล้หยังแน่
ง่ายๆ เข้าไปดึกๆเข้าไปดีนั่นบ่มีก็ยังว่า
บ่มีแล้วเนาะ
โอ
ตัดโลกภายน้อกเลย นั่นน่ะ
ก็ฟังเว้าแล้วก็ตาดูโตนเพิ่นหลายอยู่
อืม
โอ้ยกันลานแฮง
เนาะอืม
แม่น
ว่าทางบ้านเรานี่ว่าก็
ว่าบ้านเรา
บ่มีอยู่หั้น
อันนั้นเนาะ
โอ้
ก็ยังไคกว่าพู้นเนาะ
บ้านเรานี่ยังว่าสมมาพา
แม่น
ใคร
เออ
ควรแล้ว
กลัวหลายได้แหละเนาะ
ๆๆ
แม่น
หรือว่าโอ้ยหลายเท่าเนาะ
อืม
โอ
แม่น้
ย
โอ้ย
แบบ
อืม
แบบนี้แหละเนาะแบบว่าเราก็บ่ได้ไปบ้านอื่นเมืองเพิ่นเนาะ
เปรียบเทียบ บ่ได้
แม่นก็บ่ฮู้
ค่ะคือทางอ้ายเพิ่นบ่ไปแบบเผยแพร่วิดีโอลงไปนี่ก็บ่รู้เดะนี่เนาะว่าทาง
โดย
บ่มีไผฮู้แหละ
พู้นเป็นแบบใด
ดีนะเพราะว่ามาเห็นทั้งเขตทางเฮานี่
เออ
ว่าบ่มีก็ยัง
อืม
ก็ยังโอเคกว่าทาง
ดีกว่าเขาอยู่ได้
ยังดีกว่าเขาหลาย
พู้นเนาะ
แม่นบัดพอไปเห็นแล้วนี่ป๊าดโต
อืม
จักสิว่าจั่งใด
คำว่าบ่มีก็สมชื่อแล้วเนาะ
อะดี
เนอะ
บ่มีอีหลีพ่อแม่พี่น้อง
เบิดทุกอย่างหั้นแหละคำว่าบ่
บ่มีก็เกือบ
<chuckles>
มี
ทุกหลังคาที่บ่ตูน
เอาอีหลีเดะ
อืม
แม่นเนาะ
ป่าหน้าแพน่ะโอ้ยข้าวน้ำจ้ำปลาเฮ็ดข้าวไร่จักสิส่ำใดเนาะ
อืมๆ อืม
เออเขาให้
อืม
ปลูกข้าวไร่บางเทื่อเป็นลูกมาก็
ว่าเพิ่นว่าเขาให้นี่ย้านอัน
พูดเอาแล้วคือพ่อแม่เฮาเฮ็ดตะกี้เนาะ
มักจกไผมักจกมันเนาะ
พูดเอาดู
พายกระยังพูด
เออ
พูดเอา
เอาเออ
เออ
บัดนี้
เขาให้
ได้บ่อันซาวกระบุงไว้เนาะ
และเพิ่นบ่ได้เว้ากระสอบคือเฮาได้เนาะเพิ่น
ซาวกระบุงบ่ฮอดเนาะ
แม่น
เว้ากระยังแน่
<laughs> ก็ยัง
ใส่กระบุง
ผู้ใดผู้กระยังสองกระยังอะนะคือตะกี้แม่นบ่
เออๆแม่น
เพิ่นได้แล้วก็
แม่น
อันเขาให้นี่
เพิ่นเต็มก็มาถอกกันหน่อยเนาะ
แม่น
มาถอก
อืม
ตามเอาบาด
ซุมื้อนี้เขาเว้าเป็นสอบเป็นอันนั้นโลดซุมื้อนี้
อืม
โดย
โรงชงโรงสีก็บ่มีเนาะได้มาแล้วก็ตำเอา
โอ้ยตำ
ไม่ใช่
ใช้มือตำเอา
ก็ ตั้มตึ้งตั้มนี่แหล้ว
อืม เคยอยู่บ่บ่ตูน ได้สัมผัสอยู่บ่ขึ้นไปพู้นน่ะ
สัมผัสหน่อยหนึ่งมัน
อือ
เนาะ
หนักย้านเข้าเพิ่นเหี่ย
โอ้ไปเหี่ยบัด
อ๋อ
<laughs> เฮาตำบ่
นี้แล้วเนาะแฮ่งหายากซำเนาะ
แม่น
เขา
เออ
ตำบ่ถูกจังหวะบ่ได้เดะ
เพิ่นแฮ่งน้อยติ
พ่งคุณออกไปเลย
เออ
โยนบ่เป็นจังหวะเพิ่นนี่ก็
จะเลยบ่
เหี่ยบ่แล้ว
กระจายออกเบิดเลยเนาะ
แม่น
แต่เพิ่นเฮ็ดนี่บ่เฮียบ่บ่ตูน
<laughs>
บ่ได้เพิ่
เอาเพิ่น
โอ
นดื้อเดะ
ชินแหละ
ชินน่ะ
เพิ่
้
เด้
นเฮ็ดซุมื้อ
เออๆย้านแบบคือตอนเราขึ้นไปเรือนย่าน่ะเนาะ
อืม
ตำแล้วก็พอตำแล้วก็เอามาผัดผัดแล้วก็เครื่อง
อืม
ตามนี้คำว่ามันบ่แหลก
เงานั่นแล้วก็ไปตำอีกหั้นนะ
เคยไปตอน
ประมาณนั้น
โอ
นั้นใช่ไหมเนาะแต่ว่าทางเหนือ
้ โดย
อัน
นี่ยอมแนวหนึ่งบ่ตูนนี่
ฮะ
ข้อยยอมแนวหนึ่ง
สุดยอมอันใดก็
ยอมเพิ่นลูกหลาน
เออแม่น
เออแม่นตัวนั้นน่ะแม่นตัวน่ะ
ยอมรับลูกเนาะ
แม่น
เฮ็ดจั่งใดซะมัน
แม่น มันบ่ฮู้ฮอดโตสิคุมนะตอนนั้นน่ะเนาะ
แม่น
อัน
ได้ร่วงได้ร่วง
ย้านเป็นแบบนี้แบบว่าหนึ่ง
เออ
สองงัวสองควาย
มาแบบ
<laughs> ได้ร่วง
อย่าคุม
เออ
ได้ร่วง
อย่าหยังนี่ก็เฮาบ่ฮู้น่ะ
แม่น
แม่น
บ่รู้อย่าคุมเนาะ
จักแบบใดแม่น
แม่นๆ
เออ
บางคนหนึ่งห้วยโลนึงก็มีพุ่นแหล้วบางครอบครัว
เพิ่นบ่ฮู้แหละ เออ
แต่ว่าน้อยน้อยสุดนี่5-6คนว่าบ่ตูน
ประมาณนั้น
แม
น้อยสุด
่
6-7 คนขึ้นไป
น
อื
แม่น
ลูกใด
ม
ลูกใด
อืม
โดย
ไปขึ้นเบิ่งมีโอกาส
โดย
แม่น
มีโอกาสก็เนาะ
ก็ได้แต่ว่าเป็นแนวนั้นเนาะถ้าว่ามีโอกาสก็อยากขึ้น
โดย
มีโอกาสก็ขึ้นไปสัมผัสเบิ่ง
ไปเยี่ยมไปหาอยู่ทางพู้นเนาะ โดยก็มีแต่ว่า
เนาะ
นี่ก็มีโอกาสก็จะขึ้นไปเบิ่งอยู่
อยาก อยากสัมผัสอยู่
ยังสิเราตะลุกเนี่ยยังบ่นั่นอยู่รอ
แม่น
ฮะอ้าย
ลูกสาวใหญ่ก่อน
แต่แม่น
เพราะว่า
อืม
ช่วงไอ้นั่นน่ะได้ขึ้นอยู่แถวเมืองพีนแต่บ่
เวลาหมู่อ้ายเพิ่นขึ้นไปน่ะ
โดย
โดย
ได้ขึ้นถึงเซโปนจักเทื่อ
โดย
โดย
แถว
อืม
ตอน
อื
เมืองพีนนี่
นั้นแม่นแล้วมัน
ม
ยังธรรมดาอยู่
ก็ยัง แม่นมันก็ยังแบบว่าอันนั้นก็ยังบ่อัตคัดปานใดเนาะ
โดย เออ
แม่นยังบ่กันดารปาน
โดย
อืม
ใด
ยังบ่
อ้าวก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งเนาะ
คือว่านั่นปานใดเนาะ
ต้องเข้าให้มันสุดๆน่ะ
เออ
แม่นแหละ
มัน เบิดเนาะ
โดย
อ้าวเพิ่นก็ยังจื่อทางออกมาเนาะไปแบบไปเรื่อยๆหั้นนะ
คือ ก็ถามเอานี่แหล้ว
ถามเอาติ โอ
ถามเอา
้
ถ้า
โอ้ๆ
ถ้าเขาไปหน่อย
บางใดเฮาบ่นั่นเฮาก็ถามเอาเนาะ
ถามเอา
โอ
ถ้าเขาไปหน่อยค้นก็บ่กล้าเด้อเนาะ
แม่น
โอ้
โอ้บ่กล้าได้เฮาต้องไป
โดย
ต้อง
เป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่ม
เข้าเป็นกลุ่มเป็นทีม
ที่นะมันจังไป
ขึ้นไปเมื่อกี้นี่จักคนนะหกคนหรือเจ็ด
หน่อยคนนี่คือ
8บ่
<coughs> แปดรอบที่แล้วนี่แปด
แปดคนโอ
แต่ทยอย้ลงมา
เป็น
เออ
ลงมาก่อน
โดย
สองคน
แม่น
โอ
ที่ว่าก็ว่าง่ายๆก็คือมื้อนี้แหละก็ว่ามันสิเบิดเข้าเครื่องเฮานี่นะ
้ อาๆ
โดย
เออ
บัดพอเอาคักแล้วมันผัด แจกบ่ทันบัดนี้มันมืด
เออ
ยังอยู่พู้น
อืม
ก็เลย
เมืองนองพู้น
โดย
อืมๆๆ
มือรออีกมือใหม่เฮ็ดได้
เมืองนองนี่
รออีก
จังแจก
บ่ตูน
มื้อนึง
เออ
เมืองนองนี่มันมีทางแยกออกไปต่างหากนะ
อืม
<coughs> แม่น
แม่นบ่
แยกอีกไปต่างหาก
โดย
ขึ้นไปอีกเส้นหนึ่ง
แยกคือลงอันทางอันหยัง จนกอกบ่อีหยังเออ
แม่นคล้ายๆกันซั่นแหละมันก็สิมีบอกอยู่ขึ้นไปเส้นเมืองนองก็ขึ้นไปเลย
โอ้ เนาะ ก็ถือว่าเพิ่นมาก็ถือว่าปลอดภัยเบิดซุผู้ซุคนเนาะ
โดยไกลอยู่บ่อันบ่ตูนไปทาง ใหญ่
สู่ผู้สู่คนรอบนี้ก็ได้
โดย ซั้นก็ถือว่าดีมุกดีใจเนาะที่ว่าเพิ่นก็ได้ไปแจก
โดย แม่นๆ
โดย
จ่ายข้าวของให้พี่น้องที่ว่าด้อยโอกาสบ่
แม่น
โดยโดย
ค่อยได้รับโอกาสนี้เนาะ
เจ้า
โดยอ้าวก็โอ้ดีใจนำเพิ่นหลายๆ
แม่นๆๆ โดยโดยเนาะ
โดยก็มีแต่ว่า ดีใจนำเนาะที่ว่าเพิ่นกลับมาก็ปลอดภัยเบิดซุผู้ซุคนเนาะ
โดย
โดยสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่ว่าทางสาวมุกดาก็สิได้จบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะ
โดย
ถามไถ่เพิ่นเพราะว่านี่แหละส่วนหลายเราก็บ่ค่อยได้พบ
เราก็บ่ค่อยได้ไปพุ่นจักเทื่อบ่เคยไปซักเนาะสมมุติโดย
บ่เคยไปแล้วก็ มาก็บ่
โดย
ก็ได้แต่ถามไทยเพิ่นนั่นแหละเนาะ
ค่อยได้พบพ้อเพิ่น
โดย
โดย
เจ้าเจ้า
โดยสำบายดีเด้
เจ้าสบายดี
อสะเบิดสุผู้สุคนเนาะโดย
พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ถามไถ่เนาะกันที่ว่าทางทีมงานช่องใหญ่เพิ่นเนาะขึ้นไปเยี่ยมพี่น้องชาวเหนือเรา เป็นจั่งใดเพราะว่าทางสาวมุกดาก็ได้แต่เบิ่งคลิปแล้วก็เลยมาถามความรู้สึกเนาะที่ว่าเพิ่นได้ไปสัมผัสพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ยพังเว้านี่ก็ตาดูโตนหลายเนาะถ้าว่ามีโอกาสเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ อยากไปเยี่ยมไปยามอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่า มันต้องไปหลายๆคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จังได้เนาะไปลำคนนี่ก็คือสิบ่ฮู้เรื่อง พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอ้าสำหรับคลิปนี้ทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดี กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอๆกันมื้อนี้ก็พี่เด้เนาะบ้านแม่น้องมวยเพิ่น ก็พอดีว่ามาพบมาพ้อทาง เขาบ่าวตูนทางเอื้อยบุญเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็ได้ถ่ายคลิปอยู่พุ่นเนาะ ก็เลยคลิปนี้ก็สิถือโอกาสมาถามไถ่เพิ่นหลังจากที่ว่ากลับมาแต่เหนือเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าเป็นแนวใดเนาะโดยเอ้าไปเบิ่งไปชมกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย